สวัสดีครับสวัสดีครับผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะฮะ วันนี้ก็อยู่กันใน Bio Evil 4 นะฮะ <laughs> ไม่ใช่ Resident Evil 4 นะฮะ ใครที่อยากเล่นเดี๋ยวผมจะทิ้ง link เอาไว้ให้ไปดาวน์โหลดกันก็แล้วกัน มีความยากให้เลือกเฮ้ Baby Normal แล้วก็ Pro คือเกมเนี้ยนะฮะ มันก็คือ Resident Evil 4 เวอร์ชัน8 บิตประมาณนั้นเนาะ เอาแบบ Normal ไปเนาะ โอเค A D L L คือ jump เหรอ K คือ shoot อันนี้คือตั้งค่าปุ่ม เอาแบบนี้แหละ โอเค เล่นแบบไม่ใช้เมาส์เหรอ อ๋อเฮียเวอร์ชัน8 บิตมาเลยอะ L S จะเป็นดาวเอ้ย มันไม่ชิดอะเผลอไปกด spacebar แล้ว โอเค มีกับดักเอ้ย ใจเย็น ใจเย็นป้า นี่ normal แน่นะ normal แน่นะวิ เอ้ย ใจเย็น เฮ้ย <laughs> กู อ้า อ้า กูจะตาย กูยังไม่ทันเลยทำอะไรเลยอ่ะ กูตายแล้วอ่ะเอาไป ไม่ค่อยถนัดพวกเกมแนวนี้ด้วยอะสิ โอ้โอ้ มองไม่เห็น โอเค เฮ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ย กูตาย เล่นยากจังวะ นะ โอ้ กูเล่นโง่จังวะ อุ้ย มัน กูตายแหละ นี่มัน normal แน่นะ ทำไมมันยากจังวะ เฮ้ยเฮ้ย กูจะตายน่ะ กูก็ตาย กูเล่นโง่จังวะ เฮ้ย กะจังหวะยากว่ะ โอ้ เฮ้ย มันกะยากอ่ะ โอ้ยคนเสียเกมแนวนี้ด้วยกะจังหวะแป๊บ ไป ไอ้ลุง ไอ้ลุง ไอ้เหี้ย เอาแล้วนะลุง มึงอีกแล้วนะ 1 2 3จริงดิ ไอ้เหี้ยโหลุงแม่งอึกมาก โอเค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  ไปต่อได้ ไปต่อได้แล้วกูเหยียบ <laughs> กูอยากตาย เข้าบ้านเลยแล้วกัน โอ้ <gasps> my god จุดเซฟ ว้าว โอ้ my god กูน่าจะเข้าบ้านแต่แรก เฮ้ย มันจะดีรอยใส่กูมันจะดีรอยใส่กู ไม่แอบเหรอเอ้ยเอ้ยรบดิจิตอล อ้อ กูจะตายแล้วเนี่ย กูจะกระโดดทำไมเนี่ย เฮ้ยไม่โดน เออตาย มาดิ เฮ้ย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 อะไรตาตาตา อุ้ยมีสมุนไพรสีเขียวสุดซาเลย เออ ลุงกู เฮ้ยโอ้โหไดนาไมต์ ใครมาโยนระเบิดมา ไอ้ลุงเคียวมึงทำมาจากไวเนียมไหนวะ <laughs> โดนทีปิวเลยอ๋อ กูจะตาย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 แล้วไม่เคยชอบเกมแนวนี้เลยแต่ยอมรับว่าแม่งสนุกนะเวลาเล่นอ่ะหรือคัพเฮดอ่ะแม่นหัวร้อนก็จริงแต่แม่งโคตรสนุกอ่ะ ถ้าเรายืนตรงนี้จะไม่โดนใช่ไหม โอเคใช่ โอเค เข้าใจ pattern มันละเฮ้ย มันจะมารีรอยอะไรตอนนี้ เฮ้ยใจเย็นไอ้ใจเย็นป้ากูตั้งหลักไม่ทัน <laughs> กูร้อนแล้วนะ วิ่งแบบไม่สนเหี้ยอะไรแล้วจังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนี้ กูรอดโอ้โหถึงที่ save โอ้โหขอบคุณครับ โอ้ เชี่ยเอ้ย เฮ้ยไอ้ป้ามึงยังอยู่เหรอ นี่จุด save มาป้า
Hello guys.
เฮ้ย อะไรอ่ะอ้อโอ้โอ้โอ้กูลืมไปแผ่นไม้มันอยู่ได้ไม่นาน ไอ้ตรงนี้คืออะไรอ่ะตรงนี้มาได้อ่ะ ไอ้ โอ้โอ้โอ้ฟาด เชี่ยเอ้ย โอ้โอ้ใจเย็นมนุษย์ป้า โอ้สมุนไพร ไว้ใจผม เรื่องสมุนไพรไว้ใจดีออนโอ้ดีออนดีออนดีออนใจเย็นใจเย็นใจเย็น ถึกจังวะ ไอหัวหนาม ไอหัวหนาม หัวหนาม ไอหัวหนาม ฆ่าไม่ตายเลยแม่ง พอกูฆ่าไปแหละ กูฆ่าไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย เอาจู่ๆเพจก็หาย ลุงไอ้ลุงเราไปตก พอ กูไปข้างนอกแล้วกูไม่ยุ่งแล้ว เอ้ามันบังคับให้เล่นสินะ ฮ่าได้ไอ้ เฮ้ย โอ้ยเหี้ย เฮ้ยโอ้ สเต็ปออฟบี้สินะ โอเค น้องสาม เฮ้ย หนึ่งสองสามจำ เออสมุนไพรสมุนไพรโอ้ my god oh yeah oh thank you thank you สมุนไพรอ๋อสมุนไพร โอ้อาโอ้อาโอ้อาโอ้โอ้โอ้อาโอ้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 อาโอ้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 อาโอ้โอ้อาโอ้อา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 โอ้อาอาโอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้อะไรแอสซี่โอ้ไอเลื่อยไอ้หยอยไอ้หยอย ไอ้เลื่อยว่ะ เฮ้ยหวัดดี ไอ้หยอยไอ้หยอยไอ้หยอย <laughs> พี่เลื่อยมา พี่เลื่อย เฮ้ย โอเค เฮ้ย โอเค ต้องยิงจากด้านหลังมั้ง มา เฮ้ยหันไม่ทันจริงๆโทษ โอ้ย ไอ้ ทำไมมันยากจังวะ มันควรจะน่าสิ แพทเทิร์นแบบเนี้ยมันไม่ง่ายยาก โอ้ กระโดดไปหาเรื่องมันทำไมนีออนนีออนไอหนุ่มหัวทอง นีออนหัวป่วย <laughs> โอ้กูเสียเรื่องแล้ว เหลืออีกหนึ่งชีวิตไม่นะ ไม่นะ ไม่นะ เรื่องไม่โคตรเยอะ กูจะไปยิงไงวะ แล้วไม่รู้ยิงจากด้านหลังอ่ะไม่จะยิงไหนก่อนเฮ้ย ไม่โคตรยากอ่ะ ตั้งใจเล่นนะ เดี๋ยวเราร้อนครับตั้งสมาธิเนาะค่อยๆเล่นไป เฮ้ยเมื่อกี้ยิงฟรีได้เหรอ กูได้ทิกแล้ว มา โอเคพอรู้ทิกแล้ว มา มา รู้ trick แล้วเว้ย มา กูรู้ trick แล้ว ว้าวจับทางแล้วเว้ย เอ้ย จะกระโดดรถทำไมดิออน ดิออน เออว่าจับทางเลยอะ เฮ้ยมันรู้ทางกู มันรู้ทางกู <laughs> ยิงฟรี ยิงฟรีโอ้ไม่ทัน มายิงฟรี มาอีกแค่ไม่กี่หน่วย เอ้ยมันเร็วขึ้นว่ะ มันเร็วขึ้น โอเค อีก4หน่วย เฮ้ย กดผิดไปกด J ปุ่ม G มันคือ K โอ้ยมันขาดว่าทัน อีกเม็ดเดียว แข็งใจไว้ดิออน แข็งใจไว้ดิออนโอ้ พอมันจับทางได้มัน easy อย่างนี้นี่เอง มาเร็วแอสลี่ มาช่วยแล้ว เอา <laughs> กูเหยียบหัวแล้วแอสลี่ โอ้ยเชี่ย complete mission ตาย40ครั้ง <laughs> กูตาย40ครั้งเลยเหรอ ได้ทองมา80 320วิใช่ไหม320วิเหรอตรงส่วนเนี้ย อันนี้ไม่รู้ว่ะ มันไม่ได้บอกว่าเป็นวิหรือนาทีอะตรงเวลา แต่ผมนั่งเล่นมาก็ ครึ่งชั่วโมงเลยนะ <laughs> แม่งยากเอาเรื่องเลยอะ ทำสกอร์ไปทั้งหมด 14,000 ถือว่า ใช้ได้ เอาเรื่องเลย เฮียอย่างยากเลยอะ <laughs> โคตรยากเลย แล้วนี่ถ้าระดับโปรมันจะยากขนาดไหนวะ อยากรู้อ่ะ ขอลองเล่นหน่อย อ๋อ มีอยู่เม็ดเดียวด้วยระดับโปรเพิ่งสังเกตเห็นว่ามีเลือดอยู่หยดเดียว นี่แม่งระดับโปรนะเนี่ย ระดับโปรไม่มีเลือดอยู่หยดเดียวอ่ะ เกินไป จะเอาที่ไหนรอดวะถามจริง <laughs> จะเอาที่ไหนรอด เหลืออยู่หยดเดียวอ่ะ คือห้ามโดน damage แม้แต่แบบนิดเดียวอ่ะ แล้วไอ้ <laughs> เหี้ย ศัตรูโคตรเยอะ พอระดับโปรผมไม่เล่นนะกันไม่ยากเกินอ่ะ กลับบ้านได้ไหมขับรถกลับบ้านไม่ไปช่วย ESD อ่ะ ไม่ช่วย ESD อ่ะกลับบ้านเลย <laughs> ส่วนคลิปนี้ก็เป็นคลิปเกม นอก Roblox บ้างนะฮะช่วงนี้ผมเบื่อเบื่อ Roblox ไม่รู้ไปไหนนะฮะ ไม่รู้จะทำอะไรดีใน Roblox แล้วก็เอาเกมนี้ไปแล้วกันพอดีไปบังเอิญเจอมานะฮะ เจอกันคลิปหน้านะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันนะฮะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอดูกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ไม่โดนอะดิ